สวัสดีค่ะ วันนี้ Math Corner นะคะ ก็จะมาสอนเรื่องวงกลมกันค่ะ ก่อนเริ่มเรียนเนี่ย ก็อย่าลืมกดไลค์เพจ Math Corner Thailand Head Office แล้วก็กด Subscribe ช่อง YouTube Eng Math Art Corner Thailand กันด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ย ไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในหัวข้อวงกลม เรื่องมุมที่จุดศูนย์กลาง และส่วนโค้งที่รองรับมุมกันค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเรียนในทฤษฎีบทแรกกันนะคะ ซึ่งทฤษฎีบทแรกเนี่ยเขาบอกไว้ว่าในวงกลมที่เท่ากันทุกประการ หรือในวงกลมเดียวกัน เมื่อมุมสองมุมที่มีจุดศูนย์กลางมีขนาดเท่ากัน ก็ต่อเมื่อส่วนโค้งที่รองรับสองมุมนั้นจะยาวเท่ากัน อย่างเช่นในรูปแรกนะคะ รูปนี้เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่า มุม เอ โอ ซี เท่ากับมุม ดี โอ เอฟ นะคะ ทำให้เราเนี่ยได้ว่า ความยาวของ เอ บี ซี ส่วนโค้งเนาะตรงนี้ เท่ากับความยาวของส่วนโค้ง ดี อี เอฟ ซึ่งก็คือตรงนี้นั่นเอง หรืออีกรูปหนึ่งข้างๆเนาะ เราก็จะเห็นว่าในทางกลับกันเนี่ย ถ้าสมมติว่าด้านเนี้ยกับด้านเนี้ยยาวเท่ากัน เห็นไหมด้านในส่วน เป็นส่วนโค้งสองส่วนโค้งนี้ยาวเท่ากัน ก็จะได้ว่ามุมสองมุมนี้เนี่ย ก็จะเท่ากันเช่นเดียวกันค่ะ โอเคค่ะ หลังจากที่เราเรียนรู้ทฤษฎีบทแรกกันไปแล้วเนาะ เราก็จะมาลองจับทำโจทย์ข้อนี้กันค่ะ ซึ่งโจทย์เนี่ยเขาบอกว่าจากรูปวงกลม O เป็นจุดศูนย์กลาง ส่วนโค้ง เอ บี เท่ากับส่วนโค้ง ซี ดี ถ้ามุม เอ โอ บี เท่ากับ สามสิบหก องศา แล้วมุม โอ ซี ดี เนี่ยมีขนาดเท่าไหร่ อันดับแรกเนี่ยเมื่อกี้ทฤษฎีบทเขาบอกว่ายังไงเอ่ย เขาบอกว่าถ้าส่วนโค้งเท่ากันเนี่ยมุมก็จะเท่ากันถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นเราจะเห็นแล้วว่าอันนี้เนี่ยโจทย์เขากำหนดมาว่าส่วนโค้ง เอ บี ก็คือตรงนี้เนาะ เท่ากับส่วนโค้ง ซี ดี ส่วนโค้งสองอันนี้เท่ากัน หมายความว่ามุมเนี่ยก็จะเท่ากันเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราจะได้แล้วว่าจากทฤษฎีบทที่หนึ่ง ทบหนึ่ง ก็คือทฤษฎีบทหนึ่งเนาะ จะได้ว่า มุม เอ โอ บี เนี่ยจะเท่ากับมุม ซี โอ ดี เท่ากับ สามสิบหก องศานั่นเอง พอเราได้แล้วเนี่ยเราจะเห็นแล้วว่า โอ ซี เนี่ย ตรงเนี้ย กับอันเนี้ยเห็นปะว่ามันเป็นรัศมีเนาะ เพราะฉะนั้นรัศมีเนี่ยจะมีขนาดเท่ากัน ทำให้เราได้ว่าสามเหลี่ยม โอ ซี ดี เนี่ยเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว พอเราได้ว่าเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่ว เราก็รู้แล้วว่าสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี่ยคือมุมที่ฐานสองมุมเนี่ยจะเท่ากันเนาะ และสมบัติอีกอย่างของสามเหลี่ยมก็คือผลบวกของมุมภายในเนี่ยจะเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบ มุมภายในสามเหลี่ยมเนาะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า โอ ซี ดี บวกกับ โอ ดี ซี และบวก ซี โอ ดี จะเท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ อ่า แล้วสองมุมนี้เนาะก็คือมีขนาดเท่ากัน และ ซี โอ ดี เนี่ยเรารู้อยู่แล้วว่าเท่ากับ สามสิบหก เพราะฉะนั้นจะได้ว่า โอ ซี ดี เนี่ย เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ ลบ สามสิบหก หารด้วย สอง เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้เนี่ยก็จะเท่ากับ เจ็ดสิบสอง องศานั่นเอง โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เข้าใจกันไหมเอ่ย แล้วถ้าใครเนี่ยที่อยากเรียนคณิตคิดสนุก แก้โจทย์ปัญหาได้จริง รับมือได้กับทุกโจทย์ปัญหา ก็ให้แอดไลน์ at educorner หรือว่าติดต่อ Math Corner สาขาใกล้บ้านได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย